เฮ้ยเบื่อจังเลย ออกทริปไปขับซาเล้งถ่ายคลิปมากลับมาก็ต้องกักตัวอยู่นาสิบสี่วันเข้าบ้านไม่ได้ ไม่รู้จะทำอะไรอยากเลี้ยงสัตว์เหมือนกัน จะมีเพจไหนขายสัตว์อะไรยังไงบ้างเนาะดูก่อนเฮ้ยเพจนี้น่าสนใจ อินดิออซู อ้าวไม่รับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ร้านอินดี้ออซูรับสายค่ะ
ครับผมไม่ทราบว่าตอนนี้มี แมงมุมมีสัตว์อะไรให้เลี้ยงไหมครับ
ตอนนี้ทางร้านจัดโปรโมชั่นนะคะ เป็นกล่องสุ่มเริ่มต้นราคาตั้งแต่ ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะเผื่อลูกค้าจะสนใจนะคะ
อ๋อคือสมมติ หนึ่งพัน บาทก็จะเป็นแมงมุมอะไรก็เหมือนผมเอามาลุ้นเอาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคสนใจอย่างนั้นเดี๋ยวผมรับเป็น หนึ่งพัน แล้วกันต้องทำยังไงบ้างครับ
เอ่อรบกวนลูกค้าส่งที่อยู่เบอร์โทรติดต่อนะคะ ทางเพจได้เลย
อ๋อก็เดี๋ยวโอนโอนชำระได้เลยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะติดต่อทางเพจได้เลยค่ะ
อ๋อ โอเคขอบคุณมากครับยังไงเดี๋ยวผมลองแชทไปนะครับโอนเสร็จเดี๋ยวส่งสลิปแล้วก็ส่งชื่อที่อยู่นะครับอยากได้ด่วนเลยนะอันนี้ส่งด่วนเลยได้ไหมครับมีของเลยไหม
มีของเลยค่ะ เดี๋ยวจะจัดส่งให้อย่างด่วนที่สุดเลยค่ะ
อย่างด่วนที่สุดเลยโอเคขอบคุณมากครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ อะไรเนี่ยน้ำเต้าหู้บาสรอต่อไปอีกสองสามวันมากกว่าจะส่งเนี่ย น้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาล ลูกค้าคนสุดท้ายทำไมทางมันเข้าบ้านยากเย็นอย่างนี้วะเนี่ยฮะ โอ้โอ้โอ้โทรศัพท์ ใคร ฮัลโหลครับอ่าพอดีมีของมาส่งครับผมพี่อยู่บ้านไหมครับรบกวนส่งที่นาได้ไหมครับที่เก่าอ่ะที่เคยมาส่งอ่ะอ๋อโอเคพี่อยู่นาเนาะ ได้ครับพี่งั้นเดี๋ยวรอผมสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเอาของไปส่งให้ครับโอเคได้ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวรอที่นาครับผมโอเคครับครับสวัสดีครับ โอ เค ใช้ครั้งเดียวพอครับส่งของ กล่องละคนกล่องละเบอร์บ้านรวยนะฮะ มา เจ้าสุดท้าย โอ้ ที่โทรมาเมื่อกี้ครับ เอาของมาส่งครับผม ขอบคุณครับ โทรศัพท์ เอ้าโทรศัพท์หาย โถ่เอ้ยจะโทรหาแฟนซะหน่อยจะไปกินสตาร์บัควันนี้ทำงานเสร็จแล้วเฮ้ย โทรศัพท์หายทุกวันไม่รู้เป็นไร ดวงไม่ดีในช่วงนี้ ไปแล้วพี่ ขับรถดีๆนะหนุ่มไม่ต้องรีบ อินดิออซู เฮ้ย เพิ่งสั่งเมื่อกี้เองนะเนี่ย น้ำเต้าหู้ยังไม่ทันหมดถุงแล้วมาแล้วอุ้ยไวมาก ผู้รับ thaiexotic พี่นนท์ใช่ใช่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบแกะแล้ว เดี๋ยวลุ้น จะมีสัตว์มาส่งถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวหาที่ เหมาะๆเปิดน้องดูดีกว่าว่า จะเป็นตัวอะไรนะโอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วหนึ่งพันบาท อ่า ไอ้ยา ที่แน่ๆเห็นกล่องนะครับ นี่ กล่องพร้อมเลี้ยงแล้วก็มีอะไรเนี่ยเฮ้ยอันนี้มันคืออะไรอ่ะ ก้อน ก็เป็นก้อนขุยมะพร้าวนะครับ ก็จะมีการกระแทกมาให้ เออ เฮ้ยเท่อะ ขุยมะพร้าวอัดก้อน สะอาดหนึ่งนะครับแล้วก็เก็บง่ายขนย้ายง่ายเอ้ยเจ๋วเจ๋วเจ๋วเนาะ นี่ ของนี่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 มาแล้วอู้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  เอ๊ะอ้าว ตัวเล็กกระจิ๋วเดียวเองนะครับผม แต่นี่นะครับจากที่พี่นนท์ดูนะครับ น่าจะเป็นสายพันธุ์นิคารากัวนะครับผมตัวนี้เป็นทารันทูล่าที่มีขนหยิกยาวนะครับถ้าพลาดนี่ปั๊บร่วงดินแล้วก็หายไปได้เลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บไว้ให้ดีนะครับเอาเอาจริงนะ อันนี้มันเป็นสิ่งที่พร้อมเลี้ยงเลยนะครับที่บ้านพี่นนท์เนี่ยตอนนั้นเราเคยจัดอันดับนะครับสัตว์ยี่สิบชนิดที่เลี้ยงง่ายที่สุดในบ้านนะครับ พี่นนท์รู้สึกว่ามันเลี้ยงง่ายมาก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 นะครับอาทิตย์หนึ่งให้อาหารครั้งหนึ่งสองครั้งอะไรประมาณนี้ เหมือนเขาใช้ไฮดรอลิกอัดมาเลยนะครับไม่เหมือนหรอกใช่เลยนี่แล้วก็บี้อย่างนี้นะครับเป็นขุยมะพร้าวละเอียดนะ สะอาดมากนะครับเขาชอบขุดรูนะครับ คล้ายๆบึ้งของไทยนี่แหละชอบขุดรูเพราะฉะนั้น เราต้องใส่ขุยมะพร้าวให้หนาหน่อยนะครับแบบว่าหลุมเนี่ยลึกสักประมาณ สามถึงหก นิ้วกันเลยทีเดียวนะครับรูเนี่ยยังเล็กกว่าตัวนะครับก็แมงมุมไม่สามารถที่จะหลุดได้นะครับเอาจริงๆแมงมุมเป็นสัตว์เลี้ยง exotic อีกหนึ่งชนิดนะครับที่แบบว่าไม่ค่อยฮิตที่จะเอามาจับเล่นสักเท่าไหร่นะครับถ้าตัวโตก็ยังพอได้มันก็ยังสวยงามพวกโกลเด้นนี่อะไรประมาณนี้ขึ้นมือค่อยๆเล่นเอามาถ่ายรูปลง ไอ จี Facebook กันนิดๆหน่อยๆได้แต่ก็ไม่ได้เหมาะกับแบบว่าเฮ้ยเราต้องเอามาเล่นทุกวันเหมือนแบบว่าหมาแมวสัตว์อื่นๆอะไรประมาณนี้นะครับผม นี่จริงๆเนี่ยแค่นี้นะครับถ้ามีฟอกกี้ก็ดีนะคือเราก็ต้องให้ตรงนี้มันชื้นหน่อยนะครับ มีฟอกกี้ฉีดให้เป็นฝอยๆอย่างนี้ก็ดีนะครับ คุมความชื้นนะครับ นิคารากัวชอบความชื้นเยอะๆเพราะว่าเขาชอบอาศัยอยู่ตามเอาจริงๆเหมือนอย่างเงี้ย ทุ่งหญ้าตามขอบนู้นขอบนี้แล้วก็มีรูคล้ายๆบึ้งอ่ะจริงๆแมงมุมแทบจะทุกชนิดเลยต้องมีความชื้นด้วยนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติเรา ไม่ให้ความชื้นกับเขานะครับเวลาเขาลอกคราบเนี่ยจะลอกคราบลำบากนะครับร้อนเกินไปลอกคราบลำบากหรือว่าเวลาลอกคราบเนี่ยอาจจะไม่ผ่านเกิดแบบว่าเฮ้ยขาติดนู่นนี่นี่นั่นติดอาจจะแบบพิกลพิการได้เลยนะครับเอาน้ำใส่ถาดแล้วก็วางไว้ใส่ถาดใส่ถ้วยตัวนี้ก็จะเป็นการเพิ่มความชื้นไปในตัวเหมือนกันนะครับเนี่ยโตเต็มที่นะครับก็อยู่ประมาณ สี่ถึง หก นิ้วนะครับความยาวนะ สี่ถึงหก นิ้วแล้วก็มีขนแบบหยิกๆๆเต็มตัวเลยแล้วก็ไอ้ขนชนิดนี้นะครับ เอ่อมันเป็นขนคันนะซึ่งถ้าสมมติว่า แมงมุมของเราเนี่ยทารันทูล่าเนี่ยรู้สึก แบบว่าเฮ้ยไม่ปลอดภัย ถูกโจมตีถูกจู่โจมอะไรประมาณนี้เขาก็จะเตะแล้วก็สลัดขนคันนะครับทำให้แบบ เราคนที่แพ้ๆนะเกิดอาการคัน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 คะเยอเลยอะไรประมาณนี้นะครับเขาบอกว่านิคารากัวเนี่ยเป็นแมงมุมอีกหนึ่งชนิดตอนโตนะครับที่สามารถเอาจับขึ้นมือได้นู่นนี่นั่น ก็อยากจะบอกเหมือนกันว่าแมงมุม แทบจะทุกชนิดเลยนะครับ สามารถกัดเราแล้วก็มีพิษด้วยนะครับกัดได้ อันนี้ก็จะเป็นทิชชู่นะครับ ตัวเล็กมากจริงๆต้องหาอะไรเขี่ยนะเอามือจับหรือว่าเอา forceps คีบไม่ได้นะครับ แบนแต้ๆแน่นอนนะครับ เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับโตไวนะ ภายในหนึ่งปีเนี่ยนิคารากัวสามารถโตได้ถึงสามนิ้วเลยนะครับ เราปล่อยน้องลงนะครับสำหรับวันแรกนะที่น้องมาถึงปล่อยน้องลงเสร็จปิดกล่องให้สนิทมิดชิด แล้วก็ เอากล่องเนี่ย เก็บในบ้านในห้องอุณหภูมิปกตินะครับถ้าใครเลี้ยงห้องแอร์เลี้ยงได้ไหมเลี้ยงได้แต่ต้องหมั่นตรวจความชื้นนะครับเพราะว่าห้องแอร์เมื่อมันมีอากาศเย็นเนี่ยแอร์มันจะความเย็นเนี่ยมันจะไล่ความชื้นนะครับความชื้นอยู่ในนี้จะค่อนข้างที่จะหายไวเราก็หมั่นมาตรวจสอบนะครับคอยพรมน้ำแล้วก็คอยเอาน้ำหยอดน้ำใส่อะไรประมาณนี้นะครับผมเนี่ยอาหารสำหรับแมงมุมทารันทูล่าเป็นพวกแมลงตัวเล็กๆนะครับหรือว่าหนอนนก อาหารต้องตัวเล็กกว่าเจ้าตัวทารันทูล่าเพราะไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับอ่ะตัวแค่เนี้ยไปใส่จิ้งหรีดยักษ์ตัวขนาดเนี้ยเขาจะไปกินยังไงใช่ไหมกินไม่ได้นะครับก็เลยต้องใส่เป็นตัวเล็กๆนะครับถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยประมาณสักสี่วันห้าวันให้กินหนึ่งทีและอย่างหนึ่งเรื่องอายุนะครับ สำหรับตัวผู้เนี่ยสามารถมีอายุได้ถึงสี่ปีนะครับแต่ตัวเมียนะครับสามารถอยู่ได้ถึงสิบกว่าปีขึ้นไปถ้าอยู่ในสถานที่เลี้ยงและดูแลอย่างดีนะครับอออยู่ในรูเนี่ยเข้าเข้าออกออกเข้าไปออกไปออกไปออกมาอะไรประมาณนี้มันก็จะมีเสี่ยงให้ที่แบบว่าอยู่ๆโผล่มาปั๊บเจอนกเกาะอยู่ข้างหน้านกจิกมาบกินเรียบร้อยตายนะครับของพี่นนท์ก็เลี้ยงมาจริงๆแมงมุมก็ไม่เคยตายเลยนะจะมีแค่ตกใจอย่างหนึ่งคือเวลาลอกคราบนะครับพอลอกคราบเสร็จมันทิ้งคราบคราบหงายท้องไงพอเราเข้าไปเฮ้ยแมงมุมตายเหรอจริงๆไม่ใช่นะครับคือเขาลอกคราบแล้วหงายท้องแล้วบางครั้งตัวเขาไปอยู่ที่อื่นแล้วก็มองไม่เห็นเอออีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการเลี้ยงทารันทูล่าเนี่ยเมื่อเขารู้สึกว่าเขาถูกคุกคามนะครับเขาก็จะเตะขนคันและจะเครียดและจะพยายามหนีนะครับเราจึงจะต้องใส่อุปกรณ์ที่แบบว่าอย่างเช่นไม้นะครับเปลือกไม้เป็นโพรงเป็นอะไรเงี้ยเพื่อให้เขาหลบซ่อนแล้วก็ทำเป็นรังนะครับเมื่อเขาหลบซ่อนเสร็จเขาจะรู้สึกว่าเขาปลอดภัยก็จะไม่รู้สึกหนีนะครับถ้าสังเกตถ้าเราเลี้ยงตู้โล่งๆเลยนะครับแมงมุมเนี่ยมันจะขึ้นไปขึ้นมาปีนไปปีนมาอะไรประมาณนี้ซึ่งมันเหมือนแบบ มันเครียดแล้วก็รู้สึกแบบไม่อยากจะอยู่ในสถานที่นั้นน่ะเหมือนที่นั้นมันไม่ปลอดภัยก็เลยอยากจะหนีแต่ถ้าเราใส่อะไรไปเพื่อที่ให้เขาสร้างรัง ให้เขาอยู่เป็นบ้านอะไรประมาณนี้เขาก็จะไม่หนีนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงเจ้าทารันทูล่านะครับเป็นกล่องสุ่มนะครับพี่นนท์ก็ไม่รู้นะว่าจะมีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับอันนี้ก็มารู้ตอนเปิดกล่องแล้วว่าว่ามันคือเนี่ยเขาก็เขียนมาอยู่ว่าคือนิคารากัวนะครับ นิคารากัวอาจจะมีอีกหลายสายพันธุ์นะครับก็ลองสุ่มกันดูนะครับมีราคา ห้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับติดต่อได้ที่ fanpage ทางด้านหน้านี้เลยแล้วก็ Facebook นะครับดูทั้งสองอันนะทั้ง Facebook สาวๆคนขายนะครับตรงนี้กับ Facebook เอ้ยกับ fanpage นะครับเพราะว่าอยู่ๆเพจ สัตว์เลี้ยงอ่ะมันคอยจะปิวนะครับปิวไปนู่นปิวไปนี่อะไรประมาณนี้นะครับเนาะนั่นแหละก็ลองสั่งดูนะครับ อยู่บ้านเลี้ยงสัตว์สบายๆเนาะและเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่กับ Thai Exotic คลิปหน้า เราจะทำอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้ขอกลับบ้านก่อนแล้วกันนะโอ้ยข้าวเราเกี่ยวข้าวเสร็จเราก็จะมีตังค์ซื้อตัวโน้นตัวนี้แล้วกลับบ้านกลับบ้านไปแล้วบ๊ายบายครับ